สวัสดีครับผม เพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ช่างเทนกอบพระ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยว ดอยอุทยานดอยช้างนะครับผม ซึ่งจะเป็นสถานที่ เป็นธรรมชาติเป็นป่าเป็นภูเขานะครับผม บริเวณด้านในนี้จะเต็มไปด้วย ต้นไม้แล้วก็ต้นไผ่ที่เราเห็นตรงนี้นะครับผม วันนี้เป็นโอกาสที่ดี ก็ขอสวัสดีปีใหม่ เพื่อนๆชาว YouTube ทุกทุกท่านเลยนะครับผม ให้มีความสุขให้มีความเจริญเฮงๆทั่วๆโลกานะครับผม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปชมสถานหรือว่าสถานที่หรือบริเวณด้านในของดอยช้างนะครับผม เดี๋ยวเชิญตามผมไปด้านบนเลยนะครับผม เชิญเลยนะครับขนาดกลางดอยน้ำยังแห้งเลย มันคิดแบบ ยูทูบอ่ะ โอ้โหยังเย็นอ่ะ นี่ครับน้ำมันในตู้เย็นอ่ะ <laughs> ฝนเย็น อ่ะ ปวดปวดโอ้โหตรงที่เป็นมาตามกว่าปนากาเจ็ดแปดสิบปีกันในต้นเนี่ยเนาะ ตอนนี้ เราได้เดินทางมาถึงบ่อน้ำทิพย์แล้วนะครับผม อันนี้เรียกบ่อน้ำทิพย์ อันนี้ผมจะทำการ ตัก หรือว่าตวงใส่ ในขวดที่ผมนำมานะครับผม บ่อน้ำทิพย์ อันนี้ ก็จะเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะผมแต่ผมศรัทธาในสิ่งที่เชื่อนะครับผมเชื่อในสิ่งที่ผมเห็นนะครับผม อันนี้ผมจะนำไป เป็นน้ำพุทธมนต์แล้วก็เอาไปชำระ ร่างกายสิ่งที่ไม่ดี ก็ให้หายมาลายไปให้เหลือแต่สิ่งดีๆไว้นะครับผมเพื่อเป็นสุขแล้วก็เป็นเจริญรุ่งเรืองนะครับผม สำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับผม ช่างเทนกรอบพระ ก็จะขอจบคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม อย่าลืม กด ติดตามคลิปตอนต่อไป จะหาสิ่งที่ดีๆนำมาเสนอเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านต่อไปนะผมโปรดติดตามด้วยนะผมวันนี้สวัสดีครับผม เฮงๆนะครับสวัสดีครับผม